เดี๋ยว เออ
โอเค
หมุน
พอไม่ได้
พร้อมยัง
เฮ้ย
พร้อมแล้วไม่ต้องหมุนแล้วไม่ต้องหมุนแน่นไม่ต้องหมุนแน่นเดี๋ยวก็ปลดแล้ว พร้อมเลยไหม พร้อม
จะเสกแล้วไป
พร้อมไหม พร้อมแล้วไป
ไป
ไปเลย
มันลอยนิ่งหนองกันนะไม่ต้องจับเชือกไม่ต้องจับ
มามือฝั่งนี้นะ แล้วประคองประคองเชือกไว้เวลาน้ำไม่พาไปให้มือสาวเชือกนะ
เลย เอาเอามือเอามือสาวเลยเอามือสาวเลย โอเคไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้ว เออพอถึงน้ำแล้วไปอย่างเร็วเลยอ่ะเห็นไหม ไปอย่างเร็วเลย ตั้งสติตั้งสติไว้เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยแต่ตามสบายเลยไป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 ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
ไม่ต้อง
ไปไปไปไม่ซื้อแม่ปล่อยไปรอแล้วมีเขา
ไปเลยไปเลย
ใจเลยเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน